คลิปนี้มาดูค่า พี เอช ดินของครูครับ อันนี้ดินที่ครูปรุงแล้วเอามา ถมโคนต้นทุเรียนครับเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวที่ นำเข้าจากญี่ปุ่น ตัวนี้จะได้ หกจุดเจ็ด กว่าๆเกือบ หกจุดแปด ครับเนี่ย ส่วนตัวนี้ตัวนี้ครูใช้มาแต่เมื่อปีที่แล้ว ตัวนี้ได้ หกจุดศูนย์ ก็ถือว่าดีครับ คือจาก ห้าจุดห้า มาถึง หกจุดห้า คือเป็นค่าค่า พี เอช ดินที่ดีครับ แต่ถ้าต่ำกว่า ห้าจุดห้า ไปคือดินเป็นกรด ถ้าสูงกว่า เจ็ด ไปก็คือดินเป็นด่างครับเนี่ย นี่ก็คือค่าดินที่ดีครับเนี่ย อันนี้หน้าดินที่ครูปรุงไว้ครับเนี่ย ครูปรุงไว้ครับ ซื้อดินมาแล้วก็ครูก็มาปรุงด้วยโดโลไมต์ด้วย ขี้หมูแล้วก็ขี้วัวครับเนี่ย แล้วก็ เศษซากใบไม้ที่ผุพังครูมาปรุงไว้เนี่ยค่าดินที่ได้ครับเนี่ย ตัวนี้เป็นตัวนำเข้าจากญี่ปุ่นครูซื้อมาใหม่ค่า พี เอช ส่วนตัวนี้ซื้อมาใช้มาเป็นปีแล้วครับ ตัวนี้ได้ หกจุดศูนย์ ครับ แต่ความแม่นยำจะอยู่ที่ตัวนี้นะครับ ตัวที่ หกจุดเจ็ด เนี่ย ความแม่นยำสูงแบบ three in one ครับตัวนี้ โอเคนะครับ